คำถามคือ
เรามีทุกคำตอบ
แค่คุณบอกคำถามคือ
บอกคุณผู้ชมให้รู้หน่อย
ว่า
ว่าณขณะนี้คือรายการสดอยู่แล้วนะคะนี่คือคำถามคือแบบสด
แบบสดค่ะไม่เป็นเทปต่อจากนี้เราจะสดกันจันทร์พุธศุกร์ 11 โมงเช้าจนถึงเที่ยง
จันทร์พุธ ถูกต้องตื่นเต้นมากเอามาอ่าน
ค่ะ
SMS กันหน่อยนะคะที่เขาบอกว่าปีใหม่นี้ฉันจะอะไรจุดๆ
ฉันจะมีแฟนใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
นั่นไง
เธอต้องไปปิดจ็อบเก่าก่อนนะไม่ใช่ว่าเธอจะพ่วงเชื่อมไปทั่วเดือดร้อนกันหมด
ไม่ได้ไม่ได้ 1 ต่อ 1นะคะ1 ต่อ 1ปีใหม่นี้ฉันจะสวยแซ่บสะบัดให้เหมือนแม่แม่และพี่อ้นสี
ค่ะ สวยแซ่บสะบัดเลยเหรอ
สะบัดด้วยเลยไง
คนหรือฮิปโป แหวแซ่บสะบัด ปีใหม่นี้ฉันจะกินให้น้อยลงออกกำลังกายให้มากขึ้นฉันพูดแบบนี้มา17 ปีแล้วแล้วก็ไม่เคยทำได้เลย
จริงๆ จริงๆต้องทำนะ
จ้ะ
กรี๊ดอะไรเนี่ย
คิดถึงแม่แม่และพี่อ้นสีมาก
โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวกับปีใหม่ว่าจะทำอะไร
อันนี้เป็นการบอกแสดงความ
ความรู้สึก
รู้สึกส่วนตัวเฉยๆปีใหม่หน้าไม่ต้องใกล้มากนะพี่เจมส์
ใช่ค่ะ
วันนี้วันแรกไม่ต้องมาทำเป็นเทสกล้อง หน้าใกล้มากมันจะเห็นความรู้สึกทั้งหมด
โอ้ย
ปีใหม่นี่เรื่องมากมาแล้วสองคนน่ะ
กลัวอยากจะปีใหม่นี้ฉันจะกำจัดไขมันอีกสัก5 กิโล
โอเค ปีใหม่นี้ฉันจะยืมกระบังข้างของพี่อ้นแสนน่ารักไปกันน้ำท่วมปีหน้าเดี๋ยวจะโดนข่วน
<laughs> สงสัยจะได้เสื้อยืดเนี่ยคนนี้จะได้เสื้อยืดแล้วเนี่ย
คุณคะ แต่เขาบอกว่าจะไปกันน้ำท่วมปีหน้าแปลว่าปีนี้ไม่ท่วมใช่ไหม
อ๋อปีหน้าก็คือไป
รอตั้งแต่กลางปีที่แล้วนางไม่มาตามนัดเลย
นางไม่เคยบอกอยู่แล้วไงว่านางจะมาหรือไม่มาแล้วนางจะไม่ให้เราตั้งตัวติดอยู่แล้ว
แต่เขาจะซึมๆขึ้นมาตรงท่อก่อนบุมบุยบุมบุยอ่ะ
เหม็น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 นะ
จะเริ่มจากกดชักโครกไม่ลงก่อน
โอ้ยขนลุก
เขาจะไม่ตะบมมาเหมือนกับในหนังแม่แม่นึกออกไหมโอ้นั่นนี่นั่นมีดีวีดียัง
ใช่ อะไรอะไรอะไร
โอ้อยากดูมากไง
อะไรพูดอะไรเนี่ย
อายเรื่องอะไรดูสิติดอยู่ตรงโคนลิ้นกับที่ ฮัลโหลเรื่องนั้นไง เรื่องนั้นน่ะแม่แม่
อะไรคะ
อายนึกไม่ออก
<laughs> เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
สึนามิอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนชื่ออะไรพูดสิ
พูดสิเร็ว
สึนามิที่นาโอมิวัดกับอะไรที่ออก
นั่นน้องยีนได้เสื้อยืดไปตัวแรก <laughs> ดีเพราะอยากดูมาก
จริง
แต่รอแผ่นจริงออกมาไม่ใช่แผ่นเถื่อนแผ่นจริงออกมาก็
แผ่นจริงแต่เขาบอกว่าดูแล้วร้องไห้แบบร้อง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 เลยนะ
ต้องการลองมากตอนนี้
ไม่ปกติแล้วเนี่ย
ไม่ใช่คืออยากดูมากเขาบอกดีมาก
แต่ดีจริงๆมีบางคนวิจารณ์บอกว่าถ้าเป็นคนไทยทำคงจะดีกว่านี้เพราะว่าเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็จะเข้าใจเรื่องราวมากกว่าแต่ก็มีหลายคนพูดว่าไม่จริงหรอก
มุมมองของต่างชาติน่าจะ
โดย production แล้วเนี่ยต่างชาติก็อาจจะเหนือกว่าเรา
ค่ะ แซ่บกว่าอันนี้เราต้องยอมรับ
แต่ไม่ใช่ว่าของเราไม่เก่งนะของเราก็เก่งมาก
ไม่ได้แต่ว่าใครอยู่แล้วเพราะว่าเราแหมไม่เคยว่า
เราภูมิใจในความเป็นไทย
ใช่แต่ทีนี้ว่าอะไรต่อกันแล้วเนี่ย
เราก็จะต้องเป็นคำถามอะไรวี
ฮะสดยังมีคำถามอะไรวีอีกเหรอ
มันเป็น character ของคำถามคือตามครีเอทีฟเขาสั่งมา
มวนทองอ่ะคำถามอะไรวีแล้วก็ต้องเป็นคนถามอีกแล้วก็เป็นคนตอบ
เฮ้ยแต่เป็นคนถามอ๋อเออใช่คนถามจะต้องบวนท้องหน่อย
คำถามอะไรวี
ค่ะ
ปากกาอะไร กุ้งหอยปูปลาเป็นห่วง ย้ำ
คนละเรื่องกันไหมเนี่ย
ปากกาอะไรกุ้งหอยปูปลาเป็นห่วง เธอฉันให้ 3,000 เธอมาเฉลยได้ไหมอ่ะ
ปากกาแดง
ไม่ใช่ค่ะ
ปากกาดำ
ไม่
ปากกา ปากกา ปากกาไม่มีไส้
ไม่จริง อีกนิดนึงละใช่ละใช่ละอีกนิดเนี่ยถ้าตอบอีกทีหนึ่งใช่ละแล้วเนี่ย <laughs> คิดดีๆสิ
ปากกาไม่มีหมึก
อ่ะนมาแล้วนะคำหนึ่งเนี่ยปากกาอะไรที่กุ้งหอยปูปลาเป็นห่วงปากกาอะไรเร็ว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 ปากกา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 
ปากกา ปากกาหมึกซึม
ถูกต้อง บางคนก็งงทำไมหมึกซึมแล้วกุ้งหอยปูปลาเป็นห่วงเพราะว่าอะไรหมึกเขาซึม
อ๋อปลาหมึกเขาซึม
หมึกซึมหมึกเศร้าอย่างเงี้ยคำถามอะไรวี
จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเปลี่ยนรูปแบบรายการแล้วก็มาเป็นรายการสดบางอย่างเราเอาออกได้นะ
ใช่ ก็บอกแล้ว
ไม่ต้องมีก็ได้เนาะ
หรือบางอย่างโทรมาปรึกษาก่อนไหมว่าเต็มใจที่จะเล่นไหม
หรือเราก็อ่านสโลแกนแบบสามบรรทัดเลยให้กับสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยได
ใช้่แต่โอเคล่ะถึงว่าปากกาหมึกซึมก็ยังตลกอยู่ประมาณนึง
ตลกตลกแหม
แต่ถ้าเจอซวบๆเราจะไม่อ่านเลยโอเคไหม มาเข้าคำถามเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
จากคุณภาราดีสวามิภักดิ์นะคะสวัสดีค่ะแม่แม่พี่อ้นศรี หนูมีเรื่องคาใจคุณคะคุยกันเบาๆหน่อยค่ะดิฉันกำลังจัดรายการอยู่ค่ะ
ของเรารายการสดเขาไม่ได้ยินแล้วนะเขาใส่หูฟังอ่ะ
เสียงแจ๊ก ดิฉันไร้สมาธินะคะ
อืม
คุยกันดังเหลือเกินสภากาแฟหนูมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องหนึ่งจะมาถามพี่ๆนะคะ
ถามมาเลยค่ะ
หนูมีเพื่อนแค่คนเดียวค่ะ สนิทมากสนิทกันมากรักกันมากนะคะแต่พักนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เจอเลยเพราะว่าต่างคนต่างแยกแยะกันไปทำงาน
ค่ะ
หนูย่อความมาเลยได้ไหมคะ <laughs> โทรศัพท์ไปก็ไม่ค่อยได้คุยนะคะไม่ได้โกรธกันนะคะพี่อยากให้พี่เข้าใจตรงนี้ก่อน
อืม ค่ะ
แต่มันแบบว่าเหมือนโทรไปแล้วก็จะคุย มันต่อกันไม่ติดอะค่ะพี่คะ
อ๋อ
อ๋อไม่มีคำว่าต่อไม่ติดค่ะไม่ใช่ค่ะอันนั้นพี่เติมค่ะโทรไปก็คุยกันไม่รู้เรื่องไม่รู้จะคุยอะไรค่ะ
เอาเติมให้เขาอีก ค่ะ
หนูก็เลยอยากรู้ว่าอย่างเงี้ยมันปกติหรือเปล่าแล้วพี่ๆเคยเป็นแบบหนูไหมคะอยู่ดีๆเนี่ยก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับเพื่อนสนิทท่านโอ๊ยมาทำเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเนี่ย
คำถามคือสรุป
คือพี่เคยไหมล่ะคะที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับเพื่อนสนิทอะค่ะหนูกี่ขวบคนเนี้ยที่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีมือถือแต่ว่าอยากจะคุยกับเพื่อนแบบตลอดเวลาตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะตกลงแกนของคำถามอยู่ตรงไหนคะเดี๋ยวพี่อ่านก่อนอีกทีนะคะคือเหมือนกับว่าอยากคุยกับเพื่อนสนิทแต่ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วพี่เคยเป็นแบบหนูไหมคะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยไม่มีมือถือพี่จะคุยกับเพื่อนเนี่ยพี่คุยแบบไหน
ไม่มีนะ อืม
โทรศัพท์บ้าน
โทรศัพท์บ้านใช่แต่ก็ต้องมีเวลาเพราะว่าคุณแม่ก็จะไม่ให้คุยตลอดเวลา
แล้วแต่ก่อนโทรศัพท์บ้านไม่ต้องกด02ด้วยเนาะกดเบอร์เลยใช่ป่ะเห็นไหม
ใช่ 3911503เบอร์บ้านจำได้
อย่าบอกสิเดี๋ยวโทรไปอีกโอเป็นไปแล้วเอางั้นโทรเลยโทร
ไม่ใช่เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วอันนี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆโทรไปเลยโทรไปเจออะไรก็ไม่รู้
โอ้เนี่ย
เขาบอก อะไรล่ะ
พอพูดขอหนึ่ง
เดี๋ยวเอาเลยเล่าเล่าเล่า
พูดถึงโทรศัพท์บ้านน่ะทางทรูช่วยเปิดขยายสัญญาณไปที่คูบอลหน่อยได้ไหมคะ
คุณไม่มีเบอร์เหรอคะคุณ
ไม่คือมันอย่างนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะถ้าทางองค์กรทรูดูอยู่นะคะดิฉันตั้งใจจะใช้ทรู
ค่ะ ค่ะ
และจะขอเบอร์บ้านเพื่ออะไรเพื่อเวลาส่งแฟกซ์หรือว่าเวลาบางทีก็ใช้โทรศัพท์บ้าน
โอเคสำคัญ
แต่ไปที่ช็อปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยเหมือนตู้เต็มเหมือนตู้มันเต็มอ้นก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าเต็มเนี่ยคืออะไร
จ้ะ คือคู่สายเต็ม
คู่สายเต็ม
อ่า
ก็เลยคิดว่าอ้าวทำยังไงล่ะทางออกคืออะไรจะย้ายบ้านแล้วนะไม่มีเบอร์ไม่มีโทรศัพท์ใช้อะไรอย่างเงี้ยทำยังไงมวนท้องทำไงเดี๋ยวเราจะลองคุยกับผู้ใหญ่ให้นะคะ
อืม ค่ะ
คือผู้ใหญ่คือใครคุยกี่วันคะคุยกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
ขอ deadline
เขาบอกส่งเมลไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอคำตอบตอบเมื่อไหร่ล่ะคะว่างาน
อ๋อแต่จริงๆเพราะว่าของอ้นเนี่ยสำคัญเนื่องจากว่าจะต้องมีการส่งแฟกซ์แผนที่ละครคิวละครคิวงาน้ต่างๆสำคัญเลยนะ
ใช่ค่ะต้องใช แล้วก็บอกว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้จริงๆนะคะคุณอ้นก็ต้องรอเพื่อนบ้านคุณอ้น cancel เบอร์ค่ะเมื่อไหร่ล่ะ
แล้วใครเขาจะ cancel เบอร์เพื่อ
ทุกคนต้องใช้มาให้
เฮ้ยหรือเราเนี่ยเดี๋ยวเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเสร็จเที่ยงใช่ไหมเราก็ไปหาทรูเลยไหมล่ะ
ไม่ต้องไปหา member แล้วบอกว่าผู้ใหญ่ไม่ตอบมา
ผู้ใหญ่
ก็เลยแต่ว่าคำถามคือเมื่อไหร่ผู้ใหญ่จะตอบ หรือ ลูกค้าโคโดโมะพอจะรู้จักกับลูกค้าทรูไหมคะ ช่วยโทรคุยให้หน่อยคือเดือดร้อน
ส่งต่อให้หน่อย
คือไม่ได้จะใช้อภิสิทธิ์ชนหรืออะไรเลยคือแบบว่า คืออยากรู้คำตอบจะได้
จะได้จัดสรรชีวิตถูก
แผนสองใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้รู้คำตอบที่เป็น True Vision ละ
ค่ะ
ว่า
คู่สายเต็ม
ไม่สามารถจะใช้เคเบิลได้ใช้เป็นจานอันนั้น happy อันนั้นรู้ว่าต้องเป็นจานไม่เคเบิลแต่ว่า
โอเค
เบอร์เนี่ย02เนี่ย
ที่จะต้องเป็นแฟกซ์เนี่ยหรือส่งเป็นเมลส่งเป็นเมลหรืออย่างนี้ได้ไหมอ้นสมมุติณขณะนี้ที่ยังไม่มี
จ้ะ
ส่งเป็นเมลแล้ว ให้ปริ้นออกผ่านเมล
ดิฉันก็ต้อง
ที่เครื่อง ดิฉันมีเครื่องอันนี้นะดิฉันเพิ่งซื้อเครื่องปรินเตอร์ใหม่ ที่โดยไม่ต้องใช้สายอ่ะ
ผ่านเมล
ผ่าน Wi-Fi
เฮ้ยทำไงจะต้องศึกษามันอีก
ฉันว่ายากไปสำหรับคุณแล้วล่ะ
แล้ว Wi-Fi ก็ต้องมีเบอร์ก่อนไหมล่ะอินเทอร์เน็ตอีก
ยายแก้ว
ยายแก้วพี่เลี้ยงใครอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อเคเบิลยายแก้วนึกว่าไปโทรหายายแก้ว <laughs> คุณสมเจตเหรอคุณสมเจตเหรอคุณสมเจตอยู่ที่ทรู
อุ้ยคุณสมเจตจริงๆเหรอนี่คุณเอามาจากไหนอะ
ไม่ถึงโทรไปหาทรูอ๋อไม่ใช่ phone out
สายเขาโทรอ๋อคุณสมเจตอ้าวไม่ได้เกี่ยวกับโทร
ไม่เกี่ยวกับทรู
<laughs> คุณสมเจต
ครับผม
อุ้ยคุณสมเจตอยู่ที่ไหนอะคะ
อ๋อตอนนี้อยู่ที่มินบุรีซิตี้ครับ
เหรอคุณสมเจตทำงานที่ไหนอะจ๊ะ
ครับ
ทำงานที่ไหนองค์กรไหนจ๊ะทรูหรือเปล่า
ทำงานอยู่ ครับผม
คุณสมเจตทำงานอยู่ที่บริษัทอะไรคะ
อ๋อทำงานอยู่นี่แหละครับลงสกรีนเสื้อครับ
อ๋อโรงสกรีนเสื้อ
ลงสกรีนเสื้อ
เป็นเจ้าของคนที่สกรีนเสื้อให้เราแน่เลยไม่ใช่
คุณสมเจตมีราคาพิเศษไหมคะถ้าเหมาไปหลายๆร้อยตัวค่ะเอาแป๊บเดียว
เฮ้ยเขาจะมาเอาเสื้อยืดไม่ได้ให้ดีลงาน
เผื่อดีลดีกว่าเฮียโรงงานนี้ไง
อ๋อเหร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 อ
<laughs> คุณสมเจตติดตามคำถามคือมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
อ๋อดูมานานแล้วครับ
คุณสมเจตมีชื่อเล่นไหมคะพอดีไม่ถนัดจะเรียกสองพยางค์ค่ะ
ครับชื่อ
ขี้เกียจ
เล่นชื่อเฮียหมูครับ
ไม่จริง
นางคือเฮียหมูเหรอ
นี่คือเฮียหมูเหรอ
แว
เฮียหมู
ผม
วางไปเลย
อุ้ยเฮียหมู
ทำไมครับคุณอ้น
อ๋อ
ไม่เอาไม่คุยกับหมู
คุณผู้ชมฟังก่อน
ผมอยากคุยกับคุณมาก
เฮียหมูเนี่ยเขารักคุณอ้นมากเลยนะ
ครับ
ยน
และคุณบอกว่าไงไม่ถูกกับหมู
ชอบคนมีสามีแก่ชอบอย่างนั้น
เฮียหมู ถ้าเฮียหมูหาเบอร์บ้านให้ได้นะจะเลิกเกลียดเฮียหมูเลยปีนี้เอาปะล่ะ
หัวเราะเสียงหัวเราะเฮียหมู
เฮียหมู เฮียหมูทำอะไรอยู่ไหนจ๊ะ
อ๋อตอนนี้เอา รถ เอารถเฟอร์รารี่มาทำซ่อมให้คุณแฟนนะ
ตัวข้างหน้าคำเดียวกันใช่แต่ได้ข่าวว่าเป็น Fortuner นะ
ครับ
ดูรูปเฮียหมูหน้าจอดิเหมือนคนตายเลยอะ
ตอนแรกแวบมองแวบๆเหมือนโจอี้บอยเหมือนกันนะ
เอาโจอี้บอยอะโจอี้บอยตอนอายุ104เฮียหมูวันนี้เฮียหมูใส่กางเกงยีนลายหินอ่อนอยู่เปล่า
อ่ะยังซักอยู่เลย
ซักอยู่เลย
ซักอยู่
และรองเท้าผ้าใบลายดาวหรือเปล่าเฮียหมู
ผ้าใบลายดาวเปล่า
อืม ใช่คู่เดิม
คู่เดิม
เฮียหมูขา
จ้ะ
ในขาว่ะ
ขาด้วย
เฮียหมูเสียงแก่มากเลยอะตอนโตแบบ แต่ไม่เป็นไรเสียงก็สมกับหน้าดีเนาะเฮียหมูปีนี้ปีใหม่นี้เฮียหมูจะ
จ้ะ
จะอะไรจุดจุดจุด
หายใจแรงมากเป็นโกติเลยอะ นี่เฮียหมูหรือโกติ
จะอะไร
เฮียหมูปีใหม่นี้มันวันนี้เนี่ยหัวข้อ SMS ของเราเนี่ยนะคะเขาเขียนไว้ว่าปีใหม่นี้ฉันจะจุดจุดจุดปีใหม่นี้เฮียหมูจะอะไร
จ้ะ จ้ะ
จะอะไรหมายความว่าจะให้ทำอะไรเหรอ
เข้าใจโลกไหมเนี่ย
มีตั้งใจอยากจะทำอะไรเช่นปีใหม่นี้เฮียหมูจะตั้งใจ
ไม่ใส่กางเกงลายหินอ่อน
ไม่ใส่เกงลายหินอ่อนแล้วปีใหม่นี้เฮียหมูจะออกกำลังกายมากขึ้น
ไม่ต้องออกแล้วสิเดี๋ยวผอมลงไปอีก
โอเคงั้นปีใหม่นี้เฮียหมูจะเพิ่มน้ำหนักตัวเองอีก5
อ้าว
กิโล ปีใหม่นี้ปีหมูจะ
อ๋อปีใหม่นี้ตั้งใจจะลดอีกสัก2 โล
เฮียหมูอีก2 โลต้องแอดมิดเลยนะ
เออ
เอาจริงๆเอาจริงๆเฮียหมูพูดเต็มประโยคปีใหม่นี้สมเจตจะอะไรคะ
ปีใหม่นี้เหรอ ตั้งใจจะทำงานให้มากขึ้น
จะหมดเวลาแล้วนะ
เธอเวลาเธอจะโทรหาใครเธอปรึกษาฉันหน่อยนะ
เฮียหมูจะทำอะไรจ๊ะ
อ๋อก็หางานทำเพิ่มให้มากขึ้นไง
หางานทำเพิ่มมากขึ้น
ฮะ เฮียหมูปิดพัดลมก่อนได้ไหม
หางานทำเพิ่มให้มากขึ้น เมียเยอะลูกแยะก็ต้องหาเงินหน่อย
เมียเยอะ อ๋อหาเงินให้มากขึ้นทำงานให้มากขึ้น
เฮียหมูตอบฮาๆหน่อยได้ป่ะเฮียหมูไม่ต้องตอบความจริงได้ป่ะเฮียหมู ไอหาเงินหางานทุกคนก็ต้องหาเอาแบบฮาๆหน่อยเฮียหมู
อ๋อก็ต้องทำงานเยอะปีนี้
นานมา
อ่ะเราปล่อยให้เฮียหมูเอารถเฟอร์รารี่ไปทำก่อนนะ
แล้วเราจะต้องแจกเสื้อเฮียหมูเราไม่เอาคนกันเองอย่าเพิ่งให้สิ
อันนี้คนกันเองเราไม่ให้ให้ปะล่ะ
อุ๊ยถามหน่อยได้ไหมถามหน่อยได้ไหม
ฮะ
ฮะ
ขอถามหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ถามสิถาม
ใครเป็นคนผลิตไอ้กางเกงจีสตริงเป็นคนแรก
ผลิตอะไรนะ
กางเกงจีสตริงกางเกงในจีสตริงเป็นคนแรก
เฮียหมูอยากรู้ไปทำไมคะคุณ
เราอยากรู้ไงเราอยากรู้ใครมันคิดได้ไงอยาก
หนูตอบหนูสองคนตอบก็ได้แต่เฮียหมูมีคำตอบอยู่แล้วปะล่ะ
ใช่ไม่รู้ดิ
อ่ะโอเคหนูขอตอบว่า
อ้าว หัวเราะ
มีสาระไหมครับน่าจะมีสาระนะ
คนที่คิดผลิตกางเกงในจีสตริงเป็นคนแรกคือ สตีเวนสปิลเบิร์ก
ไม่ใช่
อ่ะแม่ตอบว่า
ก็คงเป็นใครสักคนหนึ่งที่มีบริษัทผลิต กางเกงในแค่นั้นเองคิดแค่นี้เฮียหมูว่าใครคะ
เหรอ ประเทศอะไรผลิตกางเกงในเป็นประเทศแรก
เอาประเทศใช่ไหมคือช่วยถามให้ชัดเจนได้ไหมคะตั้งแต่ต้นนะคะ ประเทศปาปัวนิวกินี
ประเทศอะไรผลิตกางเกงใน
โอเค
จีสตริงเหรอ
ปาปัวนิวกินีอ่ะ
ใช่เหรอ
เยอรมัน
เยอรมัน
ใช่เหรอครับ
เฮียหมูตกลงรู้คำตอบปะเนี่ย
ไม่รู้อยากรู้ไงว่าใครผลิตกางเกงในเป็นประเทศแรก
อ้า ว โอ๊ยตายแล้วเฮียหมูเดี๋ยวหนูส่ง SMS กลับไปให้นะเดี๋ยวหนูขอหาคำตอบใน Google Wikipedia ก่อน
ขอบคุณคุณสมเจตพยัคฆ์โสนะคะ
จ้า
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะส่งเสื้อยืดไปให้เฮียหมูนะคะคำถามคือขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นไปได้อย่าโทรหาเขาอีกนะคะ อ๋อเขาชื่อนายสมเจตพยัคฆ์โสเหรอโอ้เดี๋ยวไปดีดที่เขตดีกว่าคุณพี่หนูขอดูซิติดคดีอะไรมั่ง
ไปยุ่งเรื่องเขาอีกละ
ขโมยจีสตริงหรือเปล่า
อ่ะเอ๊ะแล้วเราไม่โทรหา
เดี๋ยวเราโทรช่วงหน้าใช่ไหมคะหรือว่าวันนี้เราโทรหาเฮียหมูก่อน แล้ววันนี้วันเป็นพิเศษเดี๋ยววันพุธจะเริ่มแจกกันแบบจริงจัง
อ๋อวันนี้พิเศษ โอเคได้
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตอบคำถามกันต่อนะคะกับคำถามคือค่ะ
นะ ค่ะ